สวัสดีค่ะมาพบกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ ที่ช่องนู๋นุ้ยฟอร์ดโปรแรงแต่งรถสวยนะคะ วันนี้จะพาพี่ๆนะคะ มาดูรถแต่งหล่อๆนะเป็นรุ่น cab ด้วย แล้วก็พร้อมแต่งนะคะ ชุดออฟโรดรอบคันเลยนะคะ ด้านหลังนี้เลย เนี่ยค่ะ ด้านข้างของนุ้ยเท่ๆแบบนี้เลยนะสีดำด้วยนะคะ เป็นรุ่น X Plus Cab นะคะ เกียร์ธรรมดาราคาตัวรถอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเป็นเกียร์ หก สปีดด้วย แล้วก็คันนี้นะแต่งสไตล์ออฟโรดหล่อๆเลยนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูจะพาพี่ๆไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันจากด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าหล่อๆเลยติดตั้งกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ มีตัวอักษร F O R D Ford เป็นสีดำแล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ให้ สาม จุดเป็นสีส้มโดดเด่นเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาด้านบนแบบนี้เลยใหญ่ ๆ แบบนี้ด้วยนะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเองนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย แล้วก็ตัดเฉดดำด้านด้านใน เป็นรูปม้ามัสแตงมาให้ด้วยค่ะเท่เลย แล้วก็ทำให้ตัว body ด้านหน้าของรถนะคะ มีความใหญ่แล้วก็ดูบึกบึนมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่ๆนะคะมาดูความหล่อของด้านข้างกันต่อเลยนะสำหรับด้านข้างแบบนี้ใส่เป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้ว แบบมีหมุดสีดำด้านมาให้ด้วยค่ะ รับกับกระจังด้านหน้าหล่อๆเท่ๆเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยช่วงล่างหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ เป็นลายมาเวลสีดำให้แบบนี้ด้วย รัดกับตัวยางไซหลุนนะคะซีรีส์อยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก เข้ากับตัวรถเท่มากๆเลย ค่ะแล้วก็เดี๋ยวหนูจะพามาดูความหล่อของด้านข้างตัวรถเลยนะนี่เลยค่ะลวดลายเท่ๆที่เห็นแบบนี้เลยเป็นสติกเกอร์นั่นเองนะคะ ลูกค้า request มานะคะก็จัดให้เลยนะคะหล่อๆไปเลยค่ะ แล้วก็ด้านท้ายรถแบบนี้ติดตั้งตัว roll bar แขนยาวเป็นงานของ Outlander เลยนะคะก็สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะคะสามารถผูกมัดได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูความหล่อของด้านท้ายตัวรถกันต่อเลยสำหรับด้านท้ายแบบนี้หล่อๆเลยนะคะ ติดตั้งตัวครอบไฟท้ายสีดำด้านมาให้ด้วยค่ะ และเสริมหล่อด้วยการใส่ครอบฝาท้ายสีดำด้านมีตัวอักษร F O R D Ford ทำเป็นสีดำมาให้เลยหล่อๆเท่ๆเลย และที่สำคัญนี่ไฮไลท์คันนี้บอกเลยว่าหล่อมากๆด้วย ติดตั้งกันชนท้ายเหล็กงานของ Outlander มาให้เช่นกันนะคะ มาพร้อมกับที่ลากจูงสีแดงมาให้แบบนี้ด้วย มีความแข็งแรงสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะเรียกว่าคันนี้นะคะแต่งเป็นสไตล์ออฟโรดรอบคันแบบเลยแบบนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ดูแล้วอยากได้รถแต่งหล่อๆแบบคันนี้นะสามารถติดต่อทักนุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก ห้า ห้า หก นะคะ หรือว่าจะทักมาที่ช่อง YouTube ก็ได้นะคะ นู๋นุ้ยฟอร์ดโปรแรงแต่งรถสวยนะคะ บอกเลยนะคะ มาที่นี่แต่งครบจบแน่นอน แล้วก็บอกเลยว่าคันนี้นะคะแต่งตามโปรใช้เงินน้อยด้วยนะคะ ใครสนใจรีบทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีคลิปดีๆชุดแต่งเท่ๆมาให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวหนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ